ปาปารัสซี่แชร์ภาพสองนักแสดงดังปิ๊งรักกันกลางกองถ่ายซุ่มคบนานกว่าครึ่งปี ขึ้นแท่นนางเอกดาวรุ่งที่กำลังมีกระแสและมาแรงมากๆในช่วงนี้สำหรับเฉินตูหลิงกับผลงานซีรีส์เรื่องจันทราอัสดงล่าสุดโด่งดังยังไม่ทันไรก็มีกระแสข่าวลือเรื่องราวความรักออกสื่อสู่สาธารณชนซะแล้วเมื่อมีปาปารัสซี่จับภาพของเธอกับหนุ่มนักแสดงรุ่นพี่นามว่าวังซีเฉาผู้รับบทเป็นจิงเมียในซีรีส์เรื่องเดียวกันโดยปาปารัสซี่เปิดเผยว่าทั้งคู่นั้นคบกันมานานกว่าหกเดือนรู้จักกันผ่านงานแสดงเรื่องจันทราอัสดงและจากภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นวังซีเฉาขับรถมารับเฉินตูหลิงถึงกองถ่ายได้ในขณะที่ต้นสังกัดของเฉินตูหลิงก็ได้ออกมาปฏิเสธโดยบอกว่าปัจจุบันเฉินตูหลิงก็ยังโสดและในคลิปเธอไปกินข้าวกับเพื่อนอีกหลายคนส่วนทางด้านต้นสังกัดของวังซีเฉาได้ชี้แจงผ่านเว่ยป๋อโดยปฏิเสธข่าวดังกล่าวว่าผู้ชายในคลิปไม่ใช่เขาแต่อย่างใด